อ่าครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับแฟนคลับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งสร้างใหญ่พี่น้องนะครับผมสำหรับผู้กำลัง มักฮินดูบราซิลเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้เพิ่นเปิดราคายกคอกนะครับคอกบ้านๆนี่ดีนะครับเบิ่งทรงโค้งหลังคา สังกะสีคอกไม้ยูคานะครับงัวมื้อนี้เปิด สองโคมกับอีกงัวทองอีกนะครับผมกับแม่สาว อ่างัวสามโคมครับมื้อนี้นะครับสอง พาพี่พาน้องมา เปิดราคายกคอกอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านดอนเรือเด้อพี่น้อง สำหรับผู้อ่านใส่อนาคตนะครับมื้อนี้เดี๋ยวพา ไปเบิ่งนะครับแม่ฮินดูบราซิลทองพอเมกันบามันลอยสติงเล่แม่ใหญ่ๆนะครับ เอานะครับเป็นงัวมีตำหนิหลายจุดนะครับสำหรับผู้บ่ได้ซีเรียสเรื่องตำหนิอ่านใส่ลูกอยู่ในท้องก็จังเบิ่งคลิปนี้พี่น้อง แล้วก็มีฮินดูบราซิลพุ่นครับสายยอดบารมียืนอยู่ทางในพุ่นพี่น้องไผมักงัวสาวอายุสองปีกว่าๆหูยาวห้าสิบเส้นบวกนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ ลูกบราห์มันนะครับผม เอาเดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปนี้นำกันครับผม เอาเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของคอกไปเลยครับผมสวัสดีครับผม เอาครับผมเห็นแม่คุณแม่แนะนำตัวจังหน่อยนะครับ
อ๋อคอกงัวตาอุ้ย
อ่าคอกงัวตาอุ้ยบ้านใดก็ครับ
อ่าบ้านดอนเรือ
บ้านดอนเรือ
ตำบลดอนโอง
ตำบลดอนโอง
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคอกงัวนี่เป็นคอกงัวตาอุ้ยนะครับผมเอา อันนี้เป็นลูกสะใภ้ป่ะครับหรือลูกสาว
เป็นลูกสาวตาอุ้ย
อ่าลูกสาวตาอุ้ยนะครับผมวันนี้คุณพ่อเพิ่นบ่ได้มาออกกล้องนะครับเพิ่นก็เลยส่งตัวแทนมา เอาเดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ้งนะครับวันนี้มีแม่ลูกเด้อพี่น้องนะซื้อสองได้สามสำหรับผู้ผู้ใดมัก นะครับงัวผสมไปแล้วเอาเดี๋ยวเบิ้งแม่ที่แรกกันเลยนะครับผมขอเบิ้งใบผสมนะครับอันนี้ที่ผมเกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วพี่น้องแม่นี่ชื่อว่าแม่หงนะครับเอาใส่เบิ้งใส่แดดจักหน่อย แม่หงนะครับสูงใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับแม่หงสมซื่อนะครับร้อย ผมตีร้อยหกสิบห้าบวกเด้อพี่น้อง นะครับแม่หงนะครับ เอา
สมซื่อเหรอ
เอาคอกมากกับหิวน้ำนะครับ
<laughs>
ที่ผมบอกว่าตำหนิมีหลายจุดเดี๋ยวผมจะพาไล่ให้เบิ้งเด้อพี่น้องนะครับ
สมซื่อแล้วอีหงออกมาหิวน้ำเลยพุ่น
คลิปนี้เพิ่นเจ้าของเพิ่นชัดเจนนะครับตำหนิมองใดเพิ่น
นี่
เอาสำหรับผู้มักนะเพิ่นก็ว่าอยากแบ่งให้ไปรุ่นเอาลูกเอาช่วงนี้ตาอุ้ยก็บอกว่า อ่าบ่ไหวนะครับเลี้ยงหลายก็เมื่อยนะครับเพิ่นก็เลยอยากเอาออก
ตาอุ้ยอยากเอาออก
ช่วงมีแห้งก็ได้เลี้ยงได้นะครับผมลูกสาวเพิ่นก็เลยว่าเออพ่อก็แก่ชราแล้วเมื่อยนะครับเลี้ยงบ่ไหวก็สิระบายออกให้เหลืออยู่บ่หลายโตสำหรับผู้อยากแบ่งนะเพิ่นมาเลี้ยงก็มาเบิ่งเอานะครับเอาแม่หง นะครับดึงออกมานะครับผม เพิ่นกินน้ำอยู่นะครับ
กินน้ำอยู่ เฮ้อแสดงว่าอีหงบ่ได้กินน้ำยาย
<laughs> เอานะครับผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
หรือว่าบ่อยากน้ำเจ้าของติหงอยากน้ำผู้อื่นติ
เมื่อยสุขภาพ พออุ้ยก็ลูกสาวเพิ่นก็ว่าสุขภาพก็เริ่มอ่าบ่แข็งแรงนะครับเอานะครับเพิ่นก็เลยตะกอนก็หลายตัวนี่ครับเพิ่นอยากเปิดออกนะครับ เอาครับผมอันนี้แม่หงนะครับผม
หัวนางงาม
แม่หงนางงามของเพิ่นนะครับ เอา ท้องเลยเด้อพี่น้องนะครับแม่นี่นะครับท้องกับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งพี่น้องผสมวันที่ ยี่สิบพฤศจิกาหกสามนะครับสิคลอดเดือนหน้านะครับสองกันยาหกสี่
หง
สิคลอดแล้วพี่น้องนะครับ
หงหน้าเบิ่งกล้องหง
ฮ่า นะครับตามนี้จุดแรกครับผมอ้าวเบาสู่ฟังนะครับ เอาครับนี่ครับพี่น้อง
นี่แล้วหูซอย
หูสอยของน้ำบักจับหูฉีกนะครับ
ของน้ำบักจับ
<laughs> หูฉีกนะครับเอายกเบิ้งนะครับว่ามัน
หัวนางงามไหล
ของหลายเป็นไหนครับเอาเบิ้งนะครับ
นี่
หลายจุดอยู่นะครับ
นางงาม
เอาหู
นางงามยางยางฮะเสลียเพิ่น
นะครับจุดแรกนะครับผม เอาท้องลูกในท้องนี่ตัวที่สี่เนาะ เอาตัวที่สี่ค่าท้องนะครับสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าพุ่นละครับ
แมน
เอาจุดที่สองก็คือ หางขาดพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับหางขาด นะครับ
บ่ได้
หางขาด
บ่ได้ขาดมาตั้งแต่กำเนิดเด้มาขาดของต้นไม้
เอานะครับ
เจ้าของเมาแต่ไปซอยงานหลายลืมมาเบิ่งงัวซะแล้ว
เอาครับผูกงัวไว้หางงัวเขางามไหมพอดีบ่
เออ
หางงัวเขางามไหมพอดีพี่น้อง
หางว่าเขางามไม้ซะแล้วบัดนี้
ขาดพี่น้องขาดนะครับเอาจุดที่สองไปแล้วเด้อพี่น้องจำนี้เอาจุดที่สามนะครับ ก็คือหัวนมติ่งนิดนึงนะครับพี่น้องนะครับเอา แง่งอ่านะครับแง่งออกเง่าซ้ำหัวนิ้วโป้นี่นะครับพี่น้องแม่นบ่ เอาครับ
นั่นน่ะโอ้หน่อยๆนึง
โอ้นี่น้อยนี่น้อยพี่น้อง
นั่น เออพอจริงๆนั่นนั่นน่ะเออ
บ่พ่อทำไปนี่สิผมซ้ำครับนี่น้อยครับพี่น้องมีติ่งนะครับพี่น้องสามจุดใหญ่ๆ นะครับท้องสิคลอดเดือนหน้านะครับสำหรับผู้มักจะได้ไปเลี้ยงก็ ลอง มาเยี่ยมมาชมอยู่ขอกเพิ่นเอานะครับเห็นตัวซะก่อนนะครับแต่ผมบอกได้ตัวนี้นะครับ ใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับผมแต่ละตีให้ร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับ ร้อยเจ็ดสิบบวกมาเห็นตัวจริงไม่ต้องห่วงนะครับแก้วท้องแก่อ่านใส่ลูกเพิ่นเด้อพี่น้องพี่น้องว่านะครับอ่านใส่ลูกในท้องเพิ่นนะครับ
แม่น
อ่าตัวเพิ่นเองกาที่ตีใส่ราคาเนื้อพุ่นละครับ
โอ้ยลูกเพิ่นไม่ตัวงาม
<laughs> ลูกออกมานี่ก็เด็ดอยู่แล้วนะครับใส่สติงเล่สองศูนย์หนึ่งในเรื่องของมัดกล้ามเนื้อแล้วก็ ให้เนื้อหลายสติงเล่พอกับโค้งใหญ่ยังสี่บ่ต้องห่วงนะครับอ่านใส่ลูกไปเลี้ยงเอาลูกเอาสิผู้หรือสิแม่นะครับผมจะตีใส่ ให้พี่น้องสู้ฟังนะครับ เอาเปิดร้านไปได้ครับคุณแม่นี่
เปิดเก้าสิบ
เอาเปิดเก้าสิบเนาะ
ค่ะ
เอาตัวนี้เปิดเก้าสิบนะครับผมเปิดเก้าหมื่นอ่านใส่ลูกในท้องเพิ่นเอานะครับตัวเพิ่นเองก็กันขึ้นตาสั่งเนี่ยผมก็ว่า หกร้อยโลบอยู่นะครับขึ้นตาสั่งนะครับหกร้อยโล
แม่น
ลูกในท้องตกออกมาสิผูสิแม่เขาก็ตีจัก สามสี่หมื่นไว้ไปย่างต่ำนะครับ เอามาต่อราคาเอานะครับตัวนี้เพิ่นเปิดไว้เก้าสิบ ราคาห้องนะครับผมอ่านไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่น นะครับ
นั่น
อันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับ ลูกสาวเป็นลูกยอดบารมีนะครับลูกสาวเป็นลูกยอดบารมี เอานะครับสองปีกว่านะครับลูกยอดบารมี
อืมมันละกลัวดุนเด้เฮาก็สิได้สองปีเต็มนี่ล่ะคือ
เอาประมาณสองปีเนาะ
แม่น
อ่าสองปีอยู่ลูกยอดบารมีหูยาวอยู่ห้าสิบบวกครับ เอาส่วนสูงเป็นงัวสาวบ้านในผสมนะพี่น้องสำหรับผู้มัก
แม่เป็นว่าสาว
นะครับผู้มักสายฮินดูบราซิลนะครับเอาเอาหางมาเบิ้งนะครับ เอานะครับ
มาลางเอาหางเขาเบิ่ง
อ่าครับนี่เบิ้งหางนะครับหางผัวเง่านะครับเบิ้งขอขา
นี่อีลัง
น้ำรางลึกเบิ้งเอาเทียบเบิ้งพี่น้อง
ซื้ออีลัง
เอาตัวนี้เพิ่นก็ว่า มักจะมาเบิ้งเอานะครับอ่าตาเพิ่นเป็นหยังก่อนนี่บ้านเฮาเอิ้นงัวตาตานาคเนาะ
เออ ตาสร้างตานาค
อ่าตาสร้างตานาคนะครับผมอ้าว
โอ้แต่ว่าตาปากยังมักตัวนี้มักเบิ่ง
เอาไปมักของแปลกจะมาว่าเอาตัวนี้ราคามาหอดคอกจะมาเบิ่งเอาเนาะหรือโทรมาคุยกันเอา
เออ แมน จ้า
นะครับเพิ่นกับบ่ทันได้กล้าเว้าเพราะว่าเพิ่นก็ว่างัวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ที่มีอ่าแปลกอยู่หลายจุดเนาะ
แมน
เพิ่นก็เลยว่าอยากเลี้ยงไว้คอกแต่ว่าคันไผมักนำเพิ่นอีหลีอยากแบ่งเพิ่นใจรักอีหลีเด้อพี่น้องนะครับบ่ได้มามองว่าเป็นตำหนอกตำหนิว่าตานาคนะครับ
แมน
เอาครับ
น่ารักดีคิดว่า
<laughs> เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ลูกนะครับตัวนี้บ่ทันได้เว้าราคานะครับ
มันแปลกๆนะมันน่ารักดีอะ แต่มักก็ขายเห็นมักน้ำ
เอาแต่ว่าตัวที่เป็นแม่เพิ่นนะครับแม่หงนี่คือเป็นแม่ของตัวเมื่อกี้นะครับ
แมน
เอานะครับตัวนี้โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โพดแล้วพี่น้องตัวนี้ เก้าสิบนะครับ
มันแม่นเหยียบน้ำบ่หง
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งแม่แม่ลูกครับบัดที่นี่
มันจังบ่มา
นะครับไปเบิ่งแม่ลูกนะครับ เอาแม่ลูกเข้าคอกไปกัน อึ๊บ อันนี้แม่ลูกเด้อครับพี่น้องนะครับคู่แรกนะครับ คู่แรกซื้อว่าแม่แดงนะครับแม่แดง เอาแม่แดง ให้ลูกมาแล้วสี่ตัวนะครับนี่ตัวที่สี่ยืนอยู่ข้างหลังแม่นี่นะครับหาในท้อง
ลูกมัน
นะครับหาในท้องเอาเอาใบแม่แดงมานะครับบัดนี้
หยุดหยุดหยุด พามันสวกแล้ว
<laughs> โอ้ เอานะครับลูกแม่แดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนางเอ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องนะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับเค
เดี๋ยวอี อุ้ยได้เมือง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 อีแม่ว่ามีเวลาเอาออก
เอฟสามหนึ่ง คลอด เดือนอ่า มักอ่ากุมภาเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง
ใส่
นี่คลอดลูกแม่นี่
อ๋อเออแมน
คลอดเดือนกุมภานะครับบ้านเฮ็ดเขานะครับโอ้ลูกงามอีหลีพี่น้องอ่านใส่ลูกเอา
แมน นี่
นะครับ เอาคลอดเดือนกุมภา
อ๋อนี่บ่แมนกุมภาอีธันวาอีนี่
เอานี่คลอดเดือนธันวาบ่
แมนอีธันวานี่อีมกรานี่
เอาเอาใบมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับใบอ่าเจอแล้วครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผม
มันสิมีอีธันวากับอีมกรา
อ่า
นี่นี่นี่อีธันวาลูกของอีนี่
อ่าคลอดเดือน แม่นวลตัวไหน ตัวนี้บ่
แม่นนี่แม่นตัวนี้อันอีหมูไหม
อ๋อ นี่นะครับลูกแม่นวลนะคลอดวันที่ ยี่สิบเก้ามกรานะครับหกสี่
มกราต้องมกราต้องตัวนี้
ป่ะ
นี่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 เออนั่นลูกแม่มันนั่นนั่นนั่น
อ๋อ อันนี้ซื้อมกราอันนี้ซื้อท่านว่า
แมน แมน
ก็คือเขาเขาเขาคลอดเดือนธันวาแมันบ่
แมน
อ๋อตั้งซื้อว่าท่านว่าอ่าคลอดเดือนธันวา
ก็เลยจำแมนก็เลยจำชื่อง่ายๆเลย
แปดเดือนพี่น้อง
อีธันวากับอีมกรา
นะครับอ่าจะเข้าแปดเดือนนะครับเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อันนี้แม่เพิ่นนะครับ
นี่แม่มัน
อ้าวแม่เพิ่นผสมแล้วกับ
นี่
อ่าผสมพอสติงเล่เนาะ
นี่ แมน
เอาเอาใบมาเบิ่งนะครับ เอาใบ
เจ๋งวะ
อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวใบอ๋อนี่ครับสติงเล่ครับพี่น้อง ผสมเอาเพิ่งผสมวันที่แปดสิงหานะครับตัวแม่เพิ่น
แม่นนี่นี่นี่
คติดก็จะเป็นท้องที่หาเนาะ
แม่นค่ะที่ท้องที่ห้า
คติดก็เป็นท้องที่หานะครับอ่าติดก็จะเป็นท้องที่หาโบดดีพี่น้อง
นี่นี่นี่
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าบวกเกือบห้าสิบ
นี่ลูก นี่ธันวา
อันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับ
แม่น
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แม่นบ่
แม่น
อ่าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งใบนะ อ่าแม่นวลเนาะ ซื้อซื้อแม่นวลบ่ตัวตัวนี้
บอยอีแดงนี่แม่นวลว่าแม่นติแม่น
แม่แม่แดงบ่อ๋อแม่แดงแม่แดงอ๋อแม่แดงสติงเล่
นี่อีแดง แม่น
อ๋อเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้วนะครับ
นี่ยังแม่อีนวล
อ่าลูกตัวนี้เป็นลูกสติงเล่เอาเข้าใจผิดครับพี่น้องงัวหลายตัวใบผสมเต็มเต็ม
มันหลายตัว
ใบผสมหลาย
<laughs> ใบ ใบผสมเตรียมอยู่
เอานะครับคู่นี้ครับพี่น้อง อ่าเปิดเท่าไหร่ก็ครับ
เปิดเก้าสิบ
เปิดเก้าสิบได้พี่น้องคู่แม่ลูกนะครับเปิดเก้าสิบ อ่าท้องที่หาเออผสมคันติดท้องท้องที่หาแต่ต้องยังประกันท้องบ่ทันได้เพิ่งผสมวันที่แปดสิงหาสองห้าหกสี่นะครับ
แมน แมน
ลูกสาวเป็นลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งคลอดเดือนธันวาบ่ทันเฮ็ดเขานะครับติดโบดกระดูกโครงสร้างดีอ่าลูกย่างไปเร็วๆฮะนี่ครับ
แมนค่ะ ธันวา
เออโอ้ย่างตำไม้
<laughs>
<laughs> โอ้ตายตายย่างตำไม้แล้วพี่น้องบัดนี้อยากเบิ่งตึงว่าอะไรเบิ่งเบิ่งเบิ่งใหม่เอา
เอ๊ะใหม่
เบิ่งครับพี่น้อง โอ้งามงามคู่นี้เก้าสิบครับพี่น้องราคาห้องเนาะเอาอันนี้จบแล้วนะครับเบิ่ง
แมน
ต่อไปนะครับโคมที่สองครับบาที่นี่งัวบ่ได้ออกคอกครับพี่น้องหน้าฝนเพิ่นก็บ่ได้ออกคอกนะครับเอาไว้แต่ในคอกเกี่ยวหญ้าให้กินอาจจะทายลำบากเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเอาโคมที่สองนะครับตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับคลอดเดือนปลายเดือนมกรานะครับคลอดปลายเดือนมกรา ก็ หกเดือนเนาะ
แมน
บ้านเฮ็ดเขานะครับ
นี่อีทะอีมกรา
แม่เพิ่นก็สิออกเป็นงัวไทยนะครับบ้านเฮาเอิ้นงัวงัวไทยนะครับงัวไทยคู่แม่ลูกแม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อย สี่สิบโดยประมาณนะครับ ลูกอยู่น้ำแม่นี่ตัวที่สามเนาะ
จ้าลูกสาม
สี่ในท้องนะครับผสมกับ พอ ซี วาย หนึ่งหนึ่งสามนะพี่น้อง นี่ครับมิสเตอร์ ซี วาย หนึ่งหนึ่งสามของกามปูฟาร์ม ผสมวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะพี่น้องอ่าน่าจะใกล้สิตัวท้องได้แล้วนะครับคู่แม่ลูก แม่ก็อยู่ลอย อ่ามีตำหนิปลายหูนะครับนิดนึงนะครับ เอาตำหูปลายหูนิดนึงนะครับ
หลายตัวหลายที
โอ้หลายตัวอยู่ครับ
หู หูก็สิไปถือไม้ตัวนี่เบิ่งอีนางเบิ่งเบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนปลดเชือกจังหน่อยนะครับ เอาไป
อ้าว
เออ นะครับแม่ลูกครับพี่น้องคู่นี้เปิดเจ้าบาทก็ครับ แปดสิบ
แปดสิบห้าบ่
แปดสิบห้านะครับคู่นี้แปดสิบห้าเด้อพี่น้องเบิ้งลูกเพิ่น ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับอ่าหกเดือน นะครับหก หกเดือนที่เขาเจ็ดเดือนนะครับแม่ก็ขติดท้องอีกก็จะเป็นท้องที่สี่นะครับแม่อายุร้อยสี่สิบเป็นงัวขาวนะครับเป็นงัวขาว เอานะครับ มักกะแม่ใดก็มาเบิ่งเอาอยู่คอกซะก่อนนะครับผมก็ทายให้รายละเอียด สองสาวน้อยมันเฮ็ดเขาเด้อพี่น้องแต่ว่ายังเฮ็ดเขาได้อยู่นะครับสำหรับผู้อยากได้
เฮ็ดได้แต่แม่ก็ว่าสิเฮ็ดอยู่หั่นบ่ล่ะเฮ็ด
ไปก็ อ่าก็ขุดเขาเอานะครับหรืออยากให้เพิ่นเฮ็ดให้ก่อนเอาไปส่งก็ได้นะครับเพิ่นก็เอิ้นหมอมาเฮ็ดให้ได้
แม่น
อ่าพูดคุยกันเอา นะครับเรื่องการ
ว่าสิเฮ็ดอยู่แล้วหั่นทันละเฮ็ด
ขนส่งก็บ่ลำบากหรอก นะครับพี่น้องเรื่องการขนส่งอ่ารถขนส่งกับพ่อมีอยู่ช่วงนี้คันบ่ไกลหลายคันไกลหลายก็ต้องเฮ็ดเอกสารนะครับเอา แม่สาวน้อยบัดที่นี่ แม่สาวน้อย จักเดือนแล้วก็ฮึ แม่นี่
ถ้าเราชอบสองปีเด้
อ่าประมาณปีต้นๆเนาะอ่าปีปีเครื่องประมาณปี
แม่น จ้าประมาณปีหกเจ็ดเดือนนี่ละประมาณนี้ละ
อ่า อ่าปีหกเจ็ดเดือนนะครับอ่าเป็นงัวแม่สาวนะครับ
แม่น
งัวแม่สาวหน่อยนะครับเป็นงัวไทยนี่แหละครับพี่น้องหูสั่นนะครับ เอาไปเร็ว ย่างกันนะ
ย่างไอ้แก้ม
<laughs> เอาครับ นี่นะครับจักบาทแล้วครับตัวซ้ำนี่เปิดไว้
ว่าสิปล่อยสี่สิบ
เอาไปปล่อยสี่หมื่นนะครับเอาปล่อยสี่หมื่น
แม่น
นะครับงัวไทยเอาสำหรับผู้มักกะ พิจารณาเบิ้งนะครับผมหลากหลายเอาแม่พุ่นเป็นเพื่อนที่เอาไปเป็นแม่บล็อกนะครับไปไล่ให้เบิ้งนะครับลุกขึ้นให้เบิ้งนะเดี๋ยวให้เพื่อนยางไป ไล่ขึ้นให้เบิ้งพี่น้องแม่บล็อก อยู่ขอกเพิ่น เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ โอ้ยสาวหน่อย
เค้กลงไปเค้ก ลูกถ่ายแบบอีนางงาม เออ
นะครับ
เพื่อนน่ะ
สาวเค้กนะครับผมอันนี้ก็ เพิ่นว่าบ่ทันได้อยากเปิดนะครับตัวนี้ผสม อ่า เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้ามิเตอร์เมกานะครับผมจักเดือนแล้วเหรอ
โอ้ยเฮาเซิงพร้อมๆกันนี่นะเฮาอีนี่มาเซิงรุ่นหมู่นี่บ่อีนี่
อ่าพร้อมกันก็สิ ก็สิประมาณก็สิเข้ารอบนึงเนาะ ก็สิประมาณได้รอบนึงอยู่ ที เค เจ็ดเจ็ดเก้า บ่ได้ถือใบมานะครับใบใบยุโตะนะครับอ่าตัวนี้จังว่าเบิ่งเอานะครับเป็นงัวสาวก็ติดทองก็เป็นสาวทองแรกนะครับอ่าถือว่าเป็นงัวที่
แม่นบ่อ๋อใบยุตุ
กระดูกแข้งขาดีดึงมาพี่นะครับ ให้เพื่อนดึงมาจังน้อยนะครับ
เค้กมาพี่เค้ก มาพี่ล่ะ
งามอยู่ครับ โอ้วันนี้เรายกคอกอีดีนะครับ
โอ้ยมาพี่ลูก
เอานะครับ เป็นสาวทองแรกสีแดงเข้มดีครับตัวนี้นี่เพิ่นเอาไว้เป็นแม่บล็อกนะครับก็สีเหลือไว้ ตัวสองตัวนี่เนาะ
แม่น
เอานะครับกับแม่สาวหูพุ่นแหละครับ
ว่าสิเหลือไว้สองตัวนี่ละ
ผู้ดูแลก็ลำบากเนาะเพิ่นก็สุขภาพบ่ค่อยดีผมก็ถือว่าเป็นซื้อกลางมาซอยพี่ซอยน้องครับบ้านบ่ไกลกันนะครับเป็นหยังต้องอยู่บ้านดอนเลือกก็บ้านดอนเลือกไกลบ้านผมแหละครับพี่น้องผมก็วันหยุดก็บ่ได้ไปไกลนะครับช่วงนี้ก็ รับผิดชอบต่อสังคมผมก็ ป้องกัน เจ้าของน้ำนะครับผมป้องกันเจ้าของน้ำ ก็ช่วง กลับมาสู่สภาพปกติผมก็สิพาไปเลาะเบิ่งไกลกว่านี้แหละพี่น้องแต่ว่าบ้านนี้งัวหลายอีหลีนะครับถึกใจคอกใดก็จังมาเว้ามาชมกันงัวอยู่บ้านดอนเรือตำบล ดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับให้คุณแม่ฝากเบอร์จังน้อยนะครับผม ติดต่อจังใดก็ครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
ห้าหนึ่งห้าเก้า
ห้าหนึ่งห้าเก้านะครับผม
ของตาอุ้ย
ตาอุ้ยนะครับ อีกรอบนึงนะครับ
จ้า
เบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
ห้าหนึ่งห้าเก้า
ห้าหนึ่งห้าเก้านะครับผม
ตาอุ้ย
ตาอุ้ยบันดอนเลือดได้พี่น้อง
จ้า
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก็เด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บาวาที่นะครับผม นะครับพาพี่พี่น้องมาคอกบ้านๆนี้นะครับนี่นะครับพี่น้องเลี้ยงงัวเพิ่นก็ เลี้ยงหายงหายาให้กินกับบ่มีเวลาได้บริหารจัดการหลายปานใดสำหรับผู้เฮ็ดหลายอาชีพนะครับผมแต่สำหรับผู้เลี้ยงงัวอย่างเดียวอาจจะมีเวลาหลายนะครับผมเพิ่นก็ว่าอ่าจังขี่งัวนี่ก็ขนออกปีละเทื่อเนาะ
แมน
เอาโดยปกติก็สิลงหน้าหน้าเพิ่นก็จังสิขนขี่งัวออกเทื่อเดียวนะครับ
ออกพี่ละเดียว หน้าหน้าจังสิขนออกเกียเดียว
ผู้ใดอยากได้ขี่งัวไปใส่ขอกงัวมาถามซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อเพิ่นน่ะขายได้อพี่น้องขี่งัวเพิ่นก็ว่าขายนะครับ
แมนขายหอดขี่ ขายขายหอดขี่
ว่ามันสูงบาง ว่ามันจะเกือบเมตรอยู่บ่นี่นี่
ขี่ก็ขายใครต้องการ
เอานะครับผม หลายอยู่ครับขี่งัวได้จัก สองรถหกล้ออยู่ดอกนะครับแต่สองรถหกล้ออยู่ดอก เอาสำหรับคลิปนี้จากลาไปเอาไว้สำนี้ครับผมสวัสดีครับผม